คลิปเดียวจุดประเด็นเดือด มติเอกฉันท์สองยูทูบเบอร์ดังจุดประเด็นเกาหลีใต้ยอมรับในตัวของลิซ่า Blackpink แล้ว โดยล่าสุดนะครับสองยูทูบเบอร์คนดังจากช่อง Heyday ของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ที่เจ้าของช่องนะครับมีอายุ สิบเจ็ด และ สิบแปด ปีเนี่ยได้พูดถึงความดังของลิซ่า Blackpink ว่าที่ลิซ่ามียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากถึง ห้าสิบสอง ล้านคนนะครับ เป็นสิ่งยืนยันว่าลิซ่านั้นโด่งดังที่สุด และแน่นอนว่าลิซ่านั้นเป็นเด็กฝึกของ วาย จี ตั้งแต่สมัยประถมศึกษาเลยก็ว่างั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะที่จะไต่ขึ้นมาเป็นตัวท็อป เพราะต้องต่อสู้กับเด็กฝึกอีกร้อยกว่าคน แต่ลิซ่า Blackpink ของเราเนี่ยทำได้ ซึ่งลิซ่านั้นมีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์โดยยูทูบเบอร์ทั้งสองคนเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิซ่าเนี่ยถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของวงการเกาหลีใต้นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ต้องรอให้สองยูทูบเบอร์เกาหลีคนดังมายืนยันนะครับ เพราะนอกประเทศเกาหลีใต้แล้วลิซ่าคือเคป๊อปเบอร์หนึ่งที่ทั่วโลกรู้จักนะครับ และดังไกลไปถึงฝั่งยุโรปและอเมริกา น้อยคนมากนะครับที่เป็นศิลปินเคป๊อปจะมีชื่อเสียงได้ในระดับโลกแบบนี้ เพราะอย่างมากนะก็แค่ดังในเกาหลีหรือแค่มีคนรู้จักในเอเชียเท่านั้น แต่ลิซ่าของเราเนี่ยมันมีมากกว่านั้น ที่เกาหลีเขายอมรับลิซ่ามากขึ้น เพราะสังคมนอกประเทศนะครับเขายอมรับนะครับลิซ่าว่ามีความสามารถมานานแล้วจนเกาหลีเนี่ยยังต้องเหลียวตากลับมามองที่ลิซ่า Blackpink ของเรา เพราะดูจากนะครับไม่ว่าลิซ่าจะเคลื่อนไหวใดๆนะครับสื่อต่างประเทศไม่ว่าจะฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งในไทยหรือว่าต่างประเทศต่างๆเนี่ยก็มีการจับตามองอยู่ตลอดนะครับ และลิซ่า Blackpink นะครับเป็นศิลปิน เคป๊อปเพียงคนเดียวนะที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนจีนยอมรับได้ ดังนั้นเลยไม่แปลกใจเลยนะ หากเกาหลีจะอวยลิซ่าบ้างก็คงจะไม่ผิดนะ เพราะเพิ่งจะเข้าใจว่าลิซ่าเนี่ยมันสุดยอดจริงๆจริงไหมล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง